สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรีวิวหมู่บ้านพฤกษา 20 ลำลูกกาคลอง 2 เสมาฟ้าคามจังหวัดปทุมธานีนะครับ พิเศษมากๆเลยนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ต้นโครงการซอย 4/2 เข้าออกสะดวกมากๆ และที่สำคัญถนนกว้างมากเลยครับ เดี๋ยวผมพาชมบริเวณถนนหน้าบ้านกันก่อนนะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนซอย 4/2 นะครับผมออกหน้าหมู่บ้านนิดเดียวเองครับ วงเวียนแรกนะครับ ตรงเข้าหน้าหมู่บ้านได้เลย หรือจะเข้าทางเส้นคลอง 3 ก็ได้นะครับ หมู่บ้านนี้เข้าออกได้ 2 เส้นทางนะครับ บริเวณในหมู่บ้านค่อนข้างร่มรื่นครับผมอยู่กันอย่างไม่แออัดมากนะครับ บ้านของเรานะครับเป็นโทนสีฟ้าสวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมบริเวณภายในตัวบ้านครับสำหรับใครที่เพิ่งทำงานมาใหม่นะครับผมเพิ่งเริ่มงานได้ประมาณ 3-6 เดือนก็สามารถกู้ได้นะครับเงินเดือนฐานเงินเดือนประมาณ 15,000 กู้ได้สบายเลยครับหลังนี้นะครับผมเราต่อเติมให้จัดเต็มเลยนะครับข้างบนนะครับเราทำเป็นระแนงนะครับสีส้มสวยมากๆเลยนะครับให้โทนอบอุ่นตัดกับนะครับบ้านสีฟ้านะครับสวยสะอาดตามากๆเลยครับตรงนี้นะครับเราจะมีการจอดรถได้นะครับตรงนี้จอดกระบะคันยาวๆได้1คันเลยครับสำหรับบริเวณแทงน้ำปั๊มน้ำแล้วก็แถมไว้ให้นะครับเป็น service standard ของเพจบ้านสวยราคาถูกนั่นเองครับบ้านหลังนี้นะครับเหมาะอยู่ตั้งแต่ 3-4 คนกำลังดีเลยนะครับเพราะบ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอนนั่นเองครับด้านล่างใครจะจัดแปลนนะครับวาง sofa bed หรือวางเป็นเตียงนะครับก็สามารถมานอนชั้นล่างได้เช่นกันนะครับห้องโถงค่อนข้างกว้างมากเลยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับผมหน้าบ้านกว้างนะครับประมาณเกือบ6 เมตรเลยนะครับตรงนี้นะครับเราจะมีช่องเก็บของใต้บันไดไว้ให้ด้วยนะครับค่อนข้างใหญ่เลยใครที่สัมภาระเยอะๆเก็บของตรงนี้ได้สบายเลยครับของเราเป็นบ้านรีโนเวทใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหลังเลยครับตรงนี้นะครับเราทำเป็นกระจกบานเลื่อนนะครับสำหรับห้องครัวด้วยครับผมถัดเข้ามาในส่วนของบริเวณห้องน้ำชั้นล่างนะครับผมเราเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่หมดรีโนเวทใหม่หมดเลยนะครับเวลาเร่งด่วนเนี่ยเราสามารถอาบน้ำชั้นนี้ได้นะครับเราติด rain shower ไว้ให้ด้วยครับในส่วนของบริเวณห้องครัวนะครับเราทำใหม่หมดเลยครับผมเคาน์เตอร์ครัวนะครับความสูงกำลังพอดีนะครับสามารถทำกับข้าวได้อย่างดีไม่ปวดหลังด้วยครับเพราะความสูงเนี่ยเป็น standard นะครับตรงนี้นะครับเราเลือกใช้เป็นกระเบื้องนะครับผมสวยมากๆเลยสำหรับลายนี้นะครับตัดกับพื้นกระเบื้องด้านล่างได้อย่างดีเลยนะครับเป็นครัวรูปตัว L นะครับจัดพื้นที่ใช้สอยได้อย่างลงตัวนะครับเราจะจัดโซนครัวเนี่ยอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็เราจะจัดโซนซักล้างอยู่อีกด้านหนึ่งครับสำหรับโซนซักล้างบริเวณนี้ก็ค่อนข้างกว้างเลยนะครับติดตั้งเครื่องซักผ้าบริเวณนี้ได้เลยนะครับผมของเราเนี่ยจะเดินระบบไว้ให้หมดแล้วนะครับที่สำคัญทำช่องแสงด้านบนไว้ให้แล้วนะครับจะตากผ้าตรงนี้ก็ทำได้หรือจะตากหน้าบ้านก็ได้นะครับหรือใครอยากประหยัดไฟก็แนะนำเลยครับผมหลังนี้นะครับประหยัดไฟมากๆเพราะเราใช้ช่องแสงธรรมชาตินั่นเองครับสำหรับบริเวณชั้น2นะครับมี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะครับพาชมบริเวณห้องนอนแรกกันก่อนนะครับของเราแถมมุ้งลวดเหล็กดัดให้แล้วนะครับขนาดค่อนข้างกระทัดรัดวางเตียง 3.5 ฟุตได้นะครับหรือใครอยากวางเตียง 5 ฟุตก็ทำได้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับบริเวณห้องนอนห้องที่ 2 เป็นห้อง Master Bedroom นะครับอยู่ติดกับห้องนอนด้านแรกเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับขนาดกว้างกว่าห้องนั้นเลยนะครับผมตรงนี้จะไม่ได้ระเบียงนะครับแต่ว่าจะได้พื้นที่ใช้สอยเพิ่มมากขึ้นนะครับผมวางเตียง5ฟุตหรือ6ฟุตก็ทำได้นะครับหรือว่าใครจะวางนะครับ built-in ตู้เสื้อผ้าใหญ่ๆก็ทำได้นะครับวางโต๊ะเครื่องแป้งได้สบายๆเลยครับห้องนอนห้องที่3เนี่ยก็ค่อนข้างกระทัดรัดนะครับหรือใครจะ adapt นะครับเป็นห้องพระก็ทำได้นะครับแถมมุ้งลวดเหล็กดัดให้แล้วเช่นกันนะครับแค่มุ้งลวดเหล็กดัดก็ประหยัดเงินไปได้เยอะแล้วนะครับสำหรับของแถมของเรานะครับและที่สำคัญนะครับห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่ค่อนข้างกว้างจริงๆครับดูดิครับโอ้โห ค่อนข้างสวยเลยนะครับสำหรับห้องน้ำที่พฤกษานี้นะครับเขาจะเป็นแปลน standard นะครับผมกว้างครับเป็นแปลนสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองนะครับจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อย่างดีเลยครับแบ่งโซนเปียกโซนแห้งได้อย่างชัดเจนนะครับโซนเปียกก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับโซนแห้งนะครับเวลาเราล้างหน้าก็จะอยู่บริเวณนี้นะพื้นก็จะไม่แฉะนะครับแบ่งสัดส่วนได้อย่างดีเลยและที่สำคัญครับมีหน้าต่างระบายนะครับและเพิ่มช่องแสงให้กับตัวบ้านด้วยครับ
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับบ้านหลังนี้เหมาะกับใครนะครับบ้านหลังนี้เหมาะกับคนที่อยู่ 3-4 คนครับครอบครัวเริ่มต้นนะครับผ่อนสบายๆไม่แพงเดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับของเรานะครับยื่นสินเชื่อให้ทุกแบงค์เลยนะครับผมใครที่สนใจสามารถติดต่อได้นะครับสำหรับทำเลบ้านหลังนี้นะครับอยู่ลำลูกกาคลอง2เสมาฟ้าคามจังหวัดปทุมธานีนะครับเข้าออกได้ 2 เส้นทางครับจะเข้าลำลูกกาคลอง3นะครับหรือออกลำลูกกาคลอง2ก็ได้นะครับหลังนี้นะครับใกล้สถานีรถไฟฟ้าคูคตด้วยนะครับห่างประมาณ 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเข้าออกสะดวกมีวินหน้าหมู่บ้านนะครับหรือจะนั่งรถ2แถวไปรถไฟฟ้าก็ทำได้ครับสำหรับราคาบ้านหลังนี้นะครับปกติอยู่ที่ 1,890,000 บาทตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ 1,690,000 บาทฟรีดาวน์ฟรีโอนพร้อมยื่นสินเชื่อด้วยนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากได้บ้านหลังนี้ใช้เงินไม่เกิน 10,000 บาทก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับใครที่อยากนัดชมบ้านสามารถติดต่อรายละเอียดด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ